ค่ะวันนี้พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ เราจะมาดูเจ๊นันนะคะ คนขยันนะคะ หลังจากไปเที่ยวผามะนาวแล้วก็วัดเขาเหลมมารักรถมาก แล้วก็ผัวฮักก็ผัวนะคะ มี car care นะคะ สร้าง car care ไว้ทำไม
เราไปเที่ยวได้แล้วก็ล้างรถได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน ต้องล้างแล้วล่ะค่ะ ทุกคนดู
เราจะเป็นแผนกนะคะดวงเบื้องตีน แผนกฉีดน้ำนะคะ เนื่องจากว่าไม่ใช่น้ำ
อันนี้ก็ขัดขัดถูๆไปเผื่อมันจะออก
มันไม่ออกสักทีแล้วนะไอเนี่ย
ไอ้จอสาวมันไม่ออกไอ้สามคูณน่ะได้อยู่
วันนี้แหละวันนี้แหละ อือหือใส่อะไรล้าง ซันไลเหรอ อย่าเหยียบต้นไม้อีแม่
ก็มันขับ
บอกว่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบบอกให้ขับรถอย่าเหยียบคนเหยียบเสย
มันขับชิดเกินแล้วก็ตะ
เหยียบก็เหยียบโพดเหยียบโพดเด้อดูชุดนะคะ กูเลยเสียดายเสื้อผ้าดิมันไม่ใส่เสื้อผ้าล้างรถนะคะสีขาวหมอกจอก
ฉีดค่ะฉีดฉีด ฉีดไหนแน่
เดี๋ยวจีกระถือคนแล้ววะ ให้แต่รีบล้างนั่นน่ะ หอมหมูมาแล้ววะสิย่างไปกินหมู น้ำเขาจักบาท ก็สิเบิดละล่ะ
ยางไปเร็วแต่ผัว
ล้างนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปซื้อกุ้งนะคะ
จริงบอก
ซื้อกุ้งมาสลองนะคะ10,000 ซับ
แม่นบอกอีหลีติ
ล้างไปล้างไปอย่าบ่น
ได้ล้านท้องร้อย
<laughs> เองดูหน้านัชชานะคะ ไม่ใช่ดูปากนะคะเองดูหน้านัชชานะ พี่เคยลงทุนอะไรบ้างตัว
เยโนต้องลงทุนแล้วแหละเนี่ย10,000 ซับแล้วเนี่ย
เอาตังมายืมก่อน
สปอนเซอร์กุ้งต้องมาแล้วแหละ
คนขายกุ้งนะคะวันนั้นไปซื้อกุ้งเนาะเขาบอกถ้าไปซื้ออีกให้สติกเกอร์ผมหน่อยนะสติกเกอร์ไปให้ผมหน่อยก็เลยยังไม่มีสติกเกอร์นะคะก็เลยยังไม่ไป นะคะ น้ำยาล้างรถก็ต้องน่าจะเข้าแล้วแหละ
เช็ดทุกตารางนิ้ว
รถเยอะขนาดนี้ นะคะเราก็เป็นแผนกฉีดนะคะฉีดน้ำ
คุณโบเปิดอันนี้เติมน้ำให้หนูหน่อยสิ
อันนั้นอยู่ไหนล่ะ
ล่าสุดเปิดฝากระโปรง เปิดเป็นแต่ดึงอันเนี้ยมันดึงไม่ได้นะ
ดึงได้ทำไมมันจะดึงไม่ได้
มันต้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไม่รู้อะ รู้สึกเหมือนน้ำมันแห้ง
ไม่รู้สึกหรอกมันหมด
มันหมด
เองไม่ต้องรู้สึกว่ามันแห้งมันหมดมันหมด
มันหมด คือความจริงนะ เราออกรถมาสักแต่ขับก็ขับจริงๆนะคะ
รถพ่อคันหนึ่งนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีน้ำนะรถโบไม่ล้างก็จริงแต่น้ำล้างกระจกต้องมีนะคะ
รถไม่ล้างไม่เป็นไร
และรถไม่ล้างแต่ล้างแต่กระจกก็ยังดีนะคะพี่น้อง
เราต้องขัด ล้อแม็กให้ผัวนะคะทุกคน
ค่าจ้างเท่าไหร่นี่
50 สตางค์
ไปเอากับไอ้นุ่น <laughs> อันนั้นถ้าจะยาก
ไปนั้นถ้าจะยาก
เอาเร็วๆจ้าเร็วๆเจ้าเบิ้ง ตีนควาย
ก็นั่นแหละจึงยืมรองเท้ามาใส่อ่ะ
ครับ ซื้อน้ำนะ อือหือวสัน เอาอะไรนะ เอานมเย็นปั่น ให้ใครครับ นมเย็นสีอะไรลูก
ไม่ค่ะ
ไม่บางทีเด็กมันสับสนนะคะ ว่านมเย็นกับชาเย็นมันไม่เหมือนกันนะคะ
นมเย็นกับ
เอานี้เด้อพี่เปิดไว้นี้เด้อ เอานมเย็นหรือชาเย็น นมเย็นเอาสีอะไร
เอา มีน้ำแดงมะนาวโซดา
มีครับ
เอาน้ำแดงมะนาวโซดา
เอาน้ำแดงมะนาวโซดาเปลี่ยนแล้วนะเอาปั่นใช่ไหม โอเคนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทำน้ำให้เด็กแป๊บหนึ่งนะคะ มีที่เครื่องนี้พร้อมนะพี่น้องมันสิไปไสจะว่า
ไปทำตัว
มันสิไปไสจะว่า กูคือปวดตดแต่ว่าตดอัดเออะไรบ่
ไปผูกมัน ไปผูกมัน
อ่านซื้อแน่จัดแน่ จัดแน่จัดแน่
เฮ้ยไม่
ติดเหลืองสละหาง สบายบ่เลยนอนตรงนี้
สบาย
หาไปอีก
นอนเอื่อยสบายอยู่บ่ โอ้มันเอื่อยไหม นอนเฮือนยาสบายอยู่บ่โอ้บ่แม่นยาไหมเอิ้นหยังบ่
สบายครับ
ถูกแล้ว
แม่
เอิ้นยาเนาะ
แม่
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 บ่มันต้องเอิ้นหยังสมมุติว่ามันแต่งงานมันต้องเอิ้นอีเมลหยัง
แม่
ไม่ใหญ่
แม่ยาย
แม่ยายเนาะเพราะว่า
แม่ยาย
แม่ยาย
ไอ้นนท์มันต้องเอิ้นทางหูว่ายาเนาะ
เออ
เออเฮือนนอนเอิ้น นอนเฮือนแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ้านเอื้อยเอิ้นให้แม่เฒ่านอนเฮือนแม่เฒ่าสำบายอยู่บ่ล่ะ
สบายครับ
แม่เฒ่าให้เฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ดหยังให้แม่เฒ่าแหน่
ดูแลลูกสาวไหมครับ
ฟังด้วยพี่น้อง ดูแลลูกสาวนะคะลูกสาวให้แม่เฒ่านะคะ
ยายพ่อบอกให้พาควาย
อยู่ใส่
อยู่หมู่มองนั่นนะเขามาเอาเร็ว
บอ เออคอยไปก็เด้อพี่น้อง เดี๋ยวคอยไปเอาขวยก่อน คิดเยอะแยะนะคะ
ไม่ให้ทาย
<laughs> มาหอดบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวมา ไม่รู้ว่ารถไถของใครนะคะ มาจอด ไว้ และไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรนะ โอ้ย เอามาซ่อมนะ <laughs> ดู ถอดเครื่องออกไปแล้วนะ ถอดไอเนี่ย ออกไปแล้วนะคะ ให้เสียนกซ่อมเหรอ หรือยังไง นะคะ ก็ โดนรื้อไปแล้วนะคะ เห็นปะ ถูกรื้อไปแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นรถใครเนาะ ดูสิ มาจอดไปเฮือนข่อย โบไปปราสาทมานะคะ วันนี้ไปปราสาทมาแล้วก็กลับมาอย่างเร็วเลยนะคะ ก็ แม่ก็บอกว่าจะไปสาวนนท์โทรตามนะคะ ว่าจะไป อะไรนะ ผามะนาวกับวัดเขาแหลมนะคะ ก็เลยมา ถึงก็ไม่ได้ดูนะว่ามีรถอยู่หรือเปล่า <laughs> จนกลับมาจากวัดนะคะ ดู เพิ่งเห็นรถนะคะ พี่น้อง เพิ่งเห็นรถนะคะ ตู้แอร์นะนี่ แต่ทำไมมันมีตู้แล้วอะนะคะ ก็น่าจะเป็นรถของลูกค้านะ น่าจะเอามาให้เราซ่อมนะคะ นี่ก็รถเราจอดผิดที่นะคะ เนื่องจากว่าเราเข้าฝั่งนู้นไม่ได้เนาะ เราจะมาจอดนี่ก่อน ของก็อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวโบไปเอากุญแจรถที่บ้านนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ โบก็ไปเอาของให้แม่นะคะ ไปเอาของให้แม่เนาะ ไปรูดนะคะ เราชนะมานะคะ ก็เลย ของมันยังไม่ได้เก็บออกจากรถนะคะ เนื่องจากว่า รถ มาจอดปุ๊บก็วิ่งขึ้นรถ ไอ้ปูเลยนะคะ รถพ่อเลยนะคะ <laughs> รองเท้านี่อยู่คู่รถนะคะ ไม่เคยเอาลงจากรถนะ เนื่องจากว่ามีงานอะไรเราก็วิ่งขึ้นรถเลยนะคะ ไม่ต้อง เอา รองเท้าไปหลายคู่ นี่ก็จะเป็นของ เราต้องยกลง ปวดแขนนะพี่น้อง เย็นนี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็หลังจากที่มาจากวัดนะคะ ก็เหนื่อยล้ากันนะคะ ก็ แม่กับพ่อก็ไปกินหมูนะคะ เจ๊นันน่าจะไปถ่ายตรงที่เขากินหมูเนาะ ส่วนนุ่นกับนนนะคะ นนก็เข้าห้องนะคะ นอน พักเอนหลังนะคะ แล้วก็นุ่นก็ไม่รู้ขับรถไปไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นของแม่ ไม่ใช่ของเรานะคะ ของแม่นะคะ บ้านก็จะเงียบเหงานะคะ เดี๋ยวยังไงโบขอตัวไปเก็บของให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ